สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ในประเทศไทยของเรานะคะ มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย กระจายอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ และแต่ละสถานที่ก็สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและแขกผู้มาเยือนกันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ประทับใจไทยแลนด์ในคลิปนี้นะคะ จะนำพาทุกท่านไปพบกับความประทับใจของผาช่อค่ะ ผาช่อก็คือเป็นหน้าผาสูงชันสูงประมาณ 30 เมตร มีความโดดเด่นสวยงามและแปลกตา เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา ซึ่งเป็นทางเดินของสายน้ำปิงเมื่อหลายพันปีมาแล้ว ได้เปลี่ยนทิศทางไป ก็ทำให้ตะกอนเกิดการก่อตัวเป็นชั้นๆ มีลวดลายที่สวยงามวิจิตรพิสดาร และมีขนาดใหญ่ มีอาณาบริเวณกว้าง ตั้งอยู่ที่อำเภอดอยหล่อนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หน้าผานี้ก็มีความสูงประมาณ 30 เมตรค่ะ จากลานจอดรถของผาช่อนะคะ เราจะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ 500 เมตรค่ะ เพื่อที่จะไปยังกำแพงอันอลังการแห่งนี้นะคะ เราเดินเท้าเข้าไปด้วยความระมัดระวังค่ะ เพราะบริเวณนี้จะเป็นดินนะคะ แล้วก็มีหินซึ่งเป็นตะกอนของแม่น้ำเมื่อหลายพันปีที่แล้ว กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เดินขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เนินเขาเตี้ยๆเนาะ เมื่อผ่านพ้นเข้าไปแล้วนะคะ เราก็พบกับหน้าผาสูงเด่นตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้านะคะ ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางของเรานะคะ ก็หายไปเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะทุกคน ก็ขอเชิญท่านพบกับความงดงามของผาช่อนะคะ ซึ่งผาช่อแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทยเลยทีเดียวนะคะ ภายในบริเวณรอบๆผาช่อแห่งนี้นะคะ นอกจากจะมีหน้าผาสูงชันสวยงามนะคะ ก็ยังประกอบไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณอยู่โดยรอบเลยค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินชมบริเวณรอบๆผาช่อนี้ได้ด้วยตนเองนะคะ แต่ถ้าท่านต้องการมัคคุเทศก์นำเที่ยวก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของอุทยานได้ค่ะ ซึ่งการเดินทางชมภายในบริเวณรอบๆผาช่อแห่งนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก็เดินโดยรอบแล้วค่ะ เมืองไทยของเรานะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายแห่งที่งดงามอลังการไม่แพ้ของต่างประเทศเลยนะคะ ในช่วงนี้เพื่อเป็นการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ค่อยๆกลับมาฟื้นตัวนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ เที่ยวเมืองไทยกินของไทยใช้ของไทย เพื่อที่เงินทองไม่รั่วไหลค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตาม และขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ท่านที่รับชมคลิปแล้ว ขอกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ